หนูทำอะไรเอาไก่มาเลี้ยงเหรอคะ น้องเอ้ยเบิ่งในหลานข่อยมันเอ้าน้องเพชรมันก็ตายตัวไปทำอย่างนั้นน่ะ ยังบ่นอไก่นี่นอ เอ๊ะจันคือจังได๋สิไก่ให้หลานมัน อันนี้เบิ่งเบิ่งเบิ่งขานางเลี้ยงไก่บัด จับเบิดสุตัวรวดบัดอ๋อ มันสิใหญ่บ่ล่ะลูกมันสิบ่ได้เป็นไก่ย่างไก่อบบ่ติ
โอ้ยไก่
เอ๊ะจะดึงไก่แรงนะ
ไก่กุ๊ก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 ไก่
เพชรจะจับมันแรงที่ลูกมันก็ตายตัวเนาะตัวน้อยๆนึงไหม
กุ๊กไก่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  โอ้ย กุ๊กไก่กุ๊กไก่
มีกี่ตัวลูกมีกี่ตัว นับนับนับมีกี่ตัว
หนึ่งสอง สี่ ห้า 10
มีจิ๊บตัวตีลูก มีกี่ตัวลูกมีกี่ตัว
ใช่ ทักกันไหม นี่ไง พยายามจับ
จับมันเบาๆแล้วลูก ไอ้เพชรอย่าจับมันแรง หยุดแดงถอย
ยังเนี่ย กูขอดูเนี่ย
ไก่น้องนี่แดง
กินปานก้นเอา เรื่องกินนมเนี่ย เพชรน่ะสู้พลอยไม่ได้ พลอยน่ะ ขวดต่อขวดเลย กินเยอะมาก กินเก่ง สวยต้องไม่ต้องปกหรอกนะ
กัดเด็กไหม
สวยไม่ต้องปกหรอกนะเป็นเพราะว่าสนะ จ๋า กัดเล็บเหรอคะ กัดเล็บด้วยเหรอคะ โอ้ยกัดตูดได้เหรอคะ ท่านเจียว ท่านเจียวไหล ท่านเจียวไหล หนูแปรงฟันแล้วนะ จับมือไหนอ่ะ จับไม่รู้จับเลยเหรอ
กันดูสิ
<laughs> กัดดูสิ ปลาหมึกกันนะ ขอหน่อย
มันขายไปหมดนะ
ฟันปลาหมึก อะไรจ๊ะ อะไรจ๊ะคนช่วย
ลาตา วาย จะเอ๋ย